อ่ะสวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS มาต่อกับเกม LEGO Harry Potter ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ใน part ที่ สิบหก กันเลยครับ มาลุยกันเลย นี่จะไปไหนต่อเนี่ย อ๋อนี่ ยังไงต่อ เออแต่ยังไม่ได้เห็น Harry ใช้ศาสตร์ป้องกันตัวเนี่ย คาถาใหม่ที่ยังไม่ได้เลย ห้องนี้ไม่ใช่ อ๋อข้างบน โอเคโอเค ยังไม่ได้เห็นจริงๆนะเออ คาถาที่อาจารย์เขาไล่ผู้คุมวิญญาณอ่ะ ไป
เอาล่ะ เธอพร้อมใช่ไหม
หา
พร้อมครับ
เงี้ย
ฮะ
ฮะ ฮะ
เอาล่ะ เริ่มกันเลย
เออเออเออ
ใจเย็น ริดิคิลัส ไม่เป็นไรนะ
เออเออ
ครับอาจารย์ งั้นเอาใหม่
อ่าในสุดก็มาถึงเลยครับเรียนวิชาป้องกันตัวศาสตร์มืด เหมือนเป็นคาถาที่ไว้ป้องกันผู้คุมวิญญาณนะครับ และผมก็ได้ซื้อคาถาใหม่มาเพียบเลยครับคาถาสีแดง อ่า นี่ ขยาย อ่ามียิ้มด้วยโอ้โห ขอบคุณสินะ อ๋อไม่ใช่ภารกิจหลักนะโอเค นี่ นี่ ยิงก่อน โอเค อันนี้ใช่ไหม นี่นะ ต้องจัดการให้ครบห้าตัวเหรอ อ่ะตัวที่สอง อ่า ตัวไม่ใช่ ไม่ใช่ เองก็ได้อะ เฮ้ยจ้า อ่าสลายเลย มันเป็นคาถาแค่เอาไว้ขับไล่นะครับไม่ได้เอาไว้ โจมตี อันไหนอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่โอเค ลูมอส จากนั้นก็ยิง เอา อ๋อต้องเข้าใกล้ เฮ้ย นี่นะ สลายไปซะ นี่ป่ะ โอ้โอ้ใช่แน่เลย ใช่ป่ะ กล้องวิดีโอ <laughs> เดี๋ยว อัดเทปอัดเทปอืมอ๋อนี่ไงอ๋อ puzzle puzzle จริง นี่นะ Expecto Patronum ใช่ปะ น่าจะใช่เดี๋ยวเคยดูซีดีอยู่สมัยนู้นเลยอะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมดู Harry Potter แผ่นที่หนึ่งไม่จบแล้วแผ่นซีดีไม่จบไปดูแผ่นที่สองเลย แล้วไปช่วงคาถานี้พอดีด้วย แหมสมัยนั้นซีดีก็นึกคิดถึงเหมือนกันนะเออ สมัยนั้นคือแผ่นซีดีคือแพงมากนะครับดีวีดีดีแพงกว่าเยอะตอนนั้น ปัจจุบันก็ถูกกันแหละเพราะทุกวันนี้เป็น Blu-ray มาไง กับแบบดิจิตอลอ่า ถ้าใครอยากดู Harry Potter ครบทุกภาพแบบภาพสวยๆก็แนะนำให้ไปดูที่ เอช บี โอ นะครับ เอช ดี คมชัดเลย เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่ผมแนะนำให้ลองดูได้ นี่ต้องไปไหน อ๋อทางนี้ ไปหาแฮกิป่ะเนี่ย เหมือนว่าตอนนี้สัตว์วิเศษของแฮกิจะโดนอะไรนะ เอ่อ จะถูกเอาไปประหารใช่ป่ะเพราะเนื่องจากได้ทำ ทำร้ายมาฟอยเนี่ยเออ พอจำได้อยู่ครับ เฮ้ย โดน นี่แน่ เดินมันเร็วกว่าเว้ยเออเดินเดินมันเล็งให้เลย แตก แฮกิต
โอ้
หา
อ๋อ
โอ้สเก็ปเปิล
จีหา
ฮะ
หา
ฮะ
โอ้ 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 ไม่นะบักบี้โอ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 ้
ไปเร็ว
อ่า อ่า
อร่อย หา
เหรอ
อ่าสเก็ปเปิล
เหรอ เหรอ
หยุดนะ
ฮะฮะ รอน
อ่า ข้างหลังฮะ
ฮะฮะ ฮะ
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 ฮะ ฮะ โอ้นี่มันต้นไม้หลังโรงเรียนใช่ไหม จากภาคสองอ่ะ อ๋อเขาอุ๊ยอุ๊ยด่าด่าเอาภารกิจหลักด้วยอันนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่ขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง แป๊บนะรอนขอเก็บตังค์แป๊บ เดี๋ยวตามไปช่วยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเดือดมันเดือด เดี๋ยวเอาตังค์แป๊บหนึ่ง นี่แน่ ตัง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  เดี๋ยวมานี่แมวแมวแมว เออนี่นี่ ขุดเข้าไป อ่ะ มันทำอะไรไม่ได้ด้วย แมวแมวแมวโดดอุ้ยโดนเต็มแมว ขุดแป๊บหนึ่ง แต่มีอะไรช่วยเลย โอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ วิว what <laughs> ยิง อะไรวะเนี่ย อ๋อต้องรอจังหวะใช่ไหม เอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่า อ่า รอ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  จึ๊บอืมโยกรอโยกรอเร็ว come on โอ้ย น้อยแน่ ยิงปิ้ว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  ฮ่าฮ่า อีกอันเดียวอีกอันเดียว เฮ้ย หลบโอ้ย ยังไงเอ้ยเกือบโดน อุ้ยเกือบ อืมไม่โดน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 หรอก อ่า เกอร์คี ปิ้ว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  ไปไง จบ ห้า ไปเร็วไปเร็ว รอน นายอยู่ไหน อ่า เดี๋ยวทำลายเถาวัลย์ก่อนนะ รอนนายอยู่ไหน แหมส่องไฟสว่างนะครับ ยังไม่ได้บรรยากาศแบบหนังสยองขวัญนิดนึง อันนี้ต้อง ไม่ใช่ นะ อ๋อต้องยิงลาก แล้ว เล็งอ่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อรถน้ำโอ้โห เฮ้ยอ๋อ ได้ด้วยเหรอแค่นี้ โอ้ โหลาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ค่อยไปค่อยไป จะได้ตังค์ก็ไม่ใช่หรอก <laughs> จะได้ตังค์ มันร้อนเงิน อ่า อันนี้เปิดอ๋อกลไก อ่ะผ่านได้ด้วยเยี่ยม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อข้างบนโล่งโจ้งแล้วโอเคข้างล่าง ทำลายเอ้ยจะครบแล้วจะครบแล้ว ยันเดียวเหรอหรือสอง อ่ะ โอ้ขึ้นช้าช้าโอ้เร็วเว้ยนี่เร็วเว้ย พอแซวว่าช้านี่เร็วเลย อะไรอ่ะ ฮะ อ๋ออุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์แป๊บหนึ่งไม่ได้ ไอ้ ไอ้ ลงไปเออ วู้ แล้วอ๋อมันรอลงได้ โอ้ โหอย่างเร็ว อ่าครบ อันนี้สุดท้ายใช่ไหม ถูกต้อง อ่า ร้อน
ฮะ เออ เออ
ซีเรียสแบ็ก
โอ้ยโอ้ย
อืมฮ่าฮ่าเป็นไงบ้าง
เออ ฮะ
ฮ่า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 
อืม เฮ้ย
โอ้ย
เสร็จละ
เฮ้ยเอสเปเรียมัส
ดู
ไงสเก็ปเป้า
ถึงเวลาแล้ว ลูปิน
อืม
อ๋อเหมือนว่าภารกิจนี้เขาจะอะไรนะจับจับหนูของรอยให้ได้นะครับ เหมือนเขาจะพิสูจน์ว่าอะไรนะเจ้าหนูตัวเนี้ยมันไม่ใช่หนูธรรมดา เหมือนเป็นคนที่อะไรนะขายข้อมูลให้กับ วอลเดอมอร์ครับ เขาชื่อว่าอะไรนะอะไรนะแฮปปี้ป่ะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ครับต้องขออภัยจริง เหมือนเขาปลอมตัวเป็นหนูเนี่ยมาตั้งสิบสองปีแล้วครับ เพื่ออ้างว่าเขาตายไปแล้วเขาได้ตัดนิ้วตัวเองออกไปไง อ่า อันนี้ เอ้ยมีตังค์อุ้ยอย่างเยอะเอาเต็มแล้วเยี่ยม ไปไหน นี่นะ ไปไหน ออกมา วาร์ปเหรอ กับดักหนูเนี่ยหรือไง ไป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  หยุดจี๊ดซะ เฮ้ยนี่มันชีส เอาผมยิงไม่ได้หรือว่าแบบเอาไปล่อได้แหม นี่ ประกอบ อ๋อเป็นกับดักจับหนูอย่างนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ยังไงต่อ
เออ มันจบแล้วปีเตอร์ ฉันรู้จักพ่อเธอนะ
ฮะ
และนี่คือหลักฐานว่าฉันบริสุทธิ์ พอเปลี่ยนมุมกล้องแล้ว ดูสิ
ฮะ
อี
คือว่าเขาล้อเล่น
เฮ้ย
อ่า
ฮะ
ฮะ
อย่าแล้ว
ฮะ โอ้
หยุดนะลูปิน
เออ ไปเถอะ
โอ้อาจารย์กาล่าเป็นหมาป่าเป็นหมามนุษย์หมาป่านะครับ อ๋อสิ่งที่แกกลัวที่สุดคือเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยเออใช่ใช่จำได้ไหมที่ใน cutscene เมื่อกี้ที่ Harry เขากลัวอะไรพวกคุณวิญญาณใช่ไหมแต่อาจารย์คนนี้เขากลัวดวงจันทร์เนี่ยเออ คือถ้าโดนเปิดเผยเขาก็จบเลยนะ โอเคเราจะขุดก่อนนะครับ อ่ะ มันมีอะไร โอ้ต้องใช้เสียงสินะ เอ้ยได้อีก เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ๋อเอ้ย ไม่มีอะไรฮะ อ่า ลูมอส ว้าไล่ได้หมดเลยคราวนี้โคตรโหดเลย ไป ประกอบ เดี๋ยวเอาขึ้นด้วย เอาน้อยสุดเหรอ โอเค โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะ เออเดี๋ยวต้องไปทางนู้นสินะเอ้ย โอเคตู้เสียงตู้เสียงตู้เสียง อ่า เก็บตังค์รัวๆตอนนี้ คือมันเต็มแล้วแต่อยากเก็บตังค์ไว้ก่อนเอาไปซื้อพวกตัวละครหรือซื้อพวกคาถา ผมได้คาถามาใหม่เยอะมากไม่ว่าก็เป็นคาถาหกล้มคาถาทำให้ศัตรูหัวโล้นก็มีครับ แต่มันใช้ยากมากมันต้องแบบอะไรนะต้องให้แบบ เวลาเราเล่นอย่างเงี้ยมันต้องให้ได้คาถานะเป๊ะอะ แล้วผมมีกระต่ายคาถามอะคาถาทำให้ศัตรูหัวใหญ่ก็มีอย่างเงี้ย อันนี้อ๋อ อืม เออทำไมวะนี่ กดแป๊บ อ่ะ Harry มาเดิมก่อน แล้วประกอบ เป็นหุ่นยนต์นักเต้นอีกแล้วใช่ไหม อ่าใช่ ได้กระดูกมา แป๊บหนึ่งนะฟีเดแบ็กกับอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงครบ อ่ะ ลืม เออ เออเออเออ จ้า พลังมาละลุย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  Let's go Harry เออ ทำไมวันนี้ด้วยนะ อ่ะ ไปเลยเจ้างำงำ ฮึบ ฮึบเอ้าไม่โดดอ่ะ เออมันโดดไม่ติดเมื่อกี้ อ่ะงี้ก็ได้โอเค ไปเลยไปเลย เอ๊ะ เร็วเข้าเร็วเข้า เราช่วยคนจัดตะข่ายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่มุมแม่มุม Harry Harry ช่วยหน่อย Harry ไม่ช่วยเลยเหรอ เดี๋ยวมันที่จัดการคนเดียวก็ได้ครับแหมหญิงแกร่งหญิงแกร่ง อืมอ่า อ๋อต้องยืนยิงถึงจะเร็วกว่าวิ่งฮะ ถ้ายืนยืนเนี่ยปิ้วปิ้วปิ้วแต่ถ้าวิ่ง มันช้าครับอ๋อโอเคโอเค ต้องจำไปแล้ว ถ้ายืนยิงมันจะเร็วกว่า อ่ะ ฮะอ้า ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ ฟิเรียสแบ็ก ฮะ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 ฟิเรียสแบ็ก ฮะ ฮะแย่แล้ว เอสเปกโตพาโทนุม เออเออเออ เออ เออเออ โอ้เหมือนมีคนมาช่วย Harry นะครับเมื่อกี้ สรุปคือ ฟิเดียสแบ็คเขาไม่ได้ผิดนะครับ เหมือนเขาแหกคุกมาเพื่อมาจับตัวจริงนะครับ นั่นก็คือคนอีกคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาปลอมตัวเป็นหนูของรอนมาตลอดเวลา มันคือสแคปเปิลแหละเออ แม่ part นี่คือจัดเต็มมากๆผมชอบมากเลย part เนี่ย โอ้ลุยยับยับเลย ใช้ได้ใช้ได้นะ แต่เสียดายไม่ให้เราสู้เองครับถามเมื่อกี้ อ่ะโอเคก็สำหรับเกม LEGO Harry Potter ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม